สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกแอร์เบไลป์ซิกจะดวลกับลิเวอร์พูลนัดนี้ไลป์ซิกจะลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านแต่เตะสนามเป็นกลางในกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีเนื่องจากเยอรมนีต้องการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาของกุนซือยูเลียนนาเกมันฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมคว้าชัยชนะมา 4 นัดรวดแนวรุกมีทีเด็ดอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูและยูซุฟโพเซนโดยมีมาเซล ซาบิเซอร์เป็นจอมทัพ ส่วนหงแดงของกุนซือเจอร์เกนคล็อปฟอร์มกำลังย่ำแย่แพ้มา 3 นัดติดต่อกันปัญหาอยู่ที่แนวรับโอซานคาบักยังปรับตัวได้ไม่ดีนักต้องลุ้นฟาบินโญจะหายเจ็บกลับมาลงสนามประสานงานคู่เซนเตอร์กับจอร์แดนเฮนสันได้หรือไม่ส่วนแนวรุกสามประสานยังเหมือนเดิมมาเน่ฟิมโนซาลา ด้วยฟอร์มการเล่นที่กำลังมั่นใจของไลป์ซิกประกอบกับลิเวอร์พูลที่ขาดความเชื่อมั่นผมมองว่าค่ำคืนนี้ไลป์ซิกมีดีพอที่จะพลิกเอาชนะลิเวอร์พูลหรืออย่างแย่ก็ไม่แพ้ผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.